นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทุกขังอริยสัจจังตี ตีณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสรานทานบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันมาบำเพ็ญกุศลปุญญาราศี วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันที่ 6 กันยายน ปีพุทธศักราช 2558 เราพุทธบริษัททั้งหลายทั้งชายหญิง ผู้มีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติเจริญพระกรรมฐาน ถือเอาคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ พร้อม ยังได้สดับรับฟังถ้อยคำจากสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุด การที่เธอทั้งหลายผู้มีวินิสัย คือตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์เสด็จพระทรงสวัสดิโสภาคได้ ถือว่าเธอต้องเป็นผู้ที่เห็นสิ่งที่เป็นความทุกข์อย่างจับใจมาก่อน ความจริงเรื่องของความทุกข์ที่แปลว่าทนได้ยาก ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินกำลังใจของทุกคนที่จะมองเห็นและก็รู้แจ้งเห็นจริงได้ แต่จะเป็นเพราะเหตุอันใดก็สุดแล้วแต่ ที่ทำให้คนมากมายทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นญาติของเธอก็ดีเป็นบุคคลที่เธอรักก็ดีก็ยังพากันมัวเมาในชีวิต หลงคิดว่าการเกิด มาเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความสุขตลอด สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนที่เขาต้องเผชิญเจอ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาไม่อาจจะฝืนและบังคับให้มันไม่เป็นตามนั้นได้ ถึงจะรู้สึกไม่ชอบใจ แต่เธอก็ยังไม่คิดที่จะหวั่นไหวกับความทุกข์อันใดจึงคิดจะหนีไปให้พ้น ดังนั้นการที่เราทุกคนที่ได้เห็นความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้วในชีวิต ถ้ายามใดที่ใจของเธอพลั้งเผลอคิดว่าชีวิตของเธอยังมีความสุขอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากสำหรับการได้เวียนว่ายตายเกิดเพราะจะทำให้เธอนั้นอาจจะต้องไปเกิดต่อก็ได้ ในพระกรรมฐานในหมวด40พระกรรมใน40กอง ที่กล่าวไว้ในพระวิสุทธิมรรค ครูบาอาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อท่านได้แนะนำเอาไว้เป็นกรรมฐานมากมาย แต่กรรมฐานกองหนึ่งที่มีความสำคัญกับบุคคลผู้ต้อง ประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นหนทางที่จะทำให้เธอนั้น กำจัดความทุกข์ออกจากใจของเธอได้สิ้น คือกรรมฐานที่ได้ชื่อว่ากายคตานุสติ คำว่ากายคตานุสติ คือการระลึกนึกถึง สิ่งที่เกิดขึ้นจากร่างกายที่เรากำลังครองอาศัยอยู่ ว่ากายนี้อย่างน้อยเธอก็ต้องควรจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเป็นทุกข์อย่างไร ความทุกข์ที่เราสามารถเห็นได้โดยไม่ต้องปฏิเสธหรือความทุกข์ที่เราเห็นได้โดยไม่ต้องใช้ปัญญาญาณอันเป็นเครื่องรู้ใดๆทั้งสิ้น มาช่วยให้เธอนั้นต้องไปคอยไปเห็นมัน บุคคลผู้ไม่ประมาทในชีวิตเขาจึงเอากายนี่แหละเป็นคอยคุ้นคิดและพิจารณาอยู่ตลอดเวลา เพราะเป็นสิ่งที่สามารถตอบตัวเองโดยไม่ต้องมานั่งคิดฟุ้งซ่านหาเหตุหาผลอะไรมากเกินไป คือกระทบปั๊บก็รู้ปุ๊บว่านี่ร่างกายทำให้เราเป็นทุกข์เหลือเกิน แต่ที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธทรงตรัสก็เพื่อให้เรามีสติ ระลึกเห็นสิ่งนี้ไว้เป็นอนุสติของเธอ เพื่ออะไรเพื่อเธอจะได้ไม่เผลอเพื่อเธอจะได้ไม่หลงไหลใฝ่ฝันจนเกินไปเพื่อเธอจะได้ยับยั้งชั่งใจของเธอได้ง่ายเพื่อเธอจะได้มีสติสัมปชัญญะ รู้ในสิ่งที่พึงเห็นได้อย่างกระจ่างแจ่มแจ้งและยับยั้งชั่งใจของเธอระงับความโลภของเธอได้ง่าย ระงับความโกรธของเธอได้ดีระงับความหลงของเธอได้อย่างแจ่มแจ้งแทงตลอด ถามว่าการที่เธอระงับโลภโกรธหลงในใจของเธอได้มีผลดีกับตัวของเธออย่างไร ที่แน่ๆคือความรุ่มร้อนในจิตใจของเธอมันก็คลายตัวลงไปแทบจะไม่มีความรุ่มร้อนในใจของเธอเกิดขึ้น ความสุขอันเกิดจากความสงบระงับและซึ่งอารมณ์ทั้งสามประการอย่างนี้มันเป็นความสุขที่เธอไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่ไหน มันเป็นความสุขที่เธอจะนั่งยืนเดินนอนอยู่ตรงไหนความสุขอย่างนี้ก็สามารถอยู่กับใจของเธอได้ทุกลมหายใจเข้าออก และเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยม เพราะเมื่อไรที่ใจของเธอมันไม่มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปในอารมณ์ต่างๆนานาที่กล่าวมาทั้งสามประการ เป็นต้น เธอก็จะมีความรู้ยิ่ง มีปัญญาเป็นเครื่องเข้าใจทุกสิ่งที่เธอสามารถเห็นได้สัมผัสได้หรือก็รู้ได้ แม้กระทั่งความรู้ยิ่งในสิ่งที่ตาเนื้อมองไม่เห็นเธอก็สามารถจะใช้ใจของเธอไปรับรู้ความจริงได้อย่างกระจ่าง ความรู้อีกมากมายที่ไม่มีในโลกมนุษย์ ความรู้อีกมากมายที่ไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนที่เป็นมนุษย์จะสอนเธอได้บอกเธอได้แต่เธอก็สามารถจะหยั่งความรู้ให้เกิดขึ้นในใจของเธอได้โดยไม่ต้องอาศัยใคร เพียงเธอพยายามที่จะไม่ให้อารมณ์ทั้งสามประการคืออารมณ์โลภอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความหลงมันเป็นเครื่อง บังคับจิตใจของเธอให้วุ่นวาย แต่เราอยู่ในโลกใบนี้ความรู้เธอน้อย ความรู้ที่เธอจะเห็นความจริงที่ตาเนื้อเธอมองไม่เห็นเธอมองไปเห็นมันไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่มันกั้นใจเธอก็คืออารมณ์ที่มันยังมีโลภมีโกรธแล้วก็มีหลงคาใจเธออยู่ เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจของเธอนั้นเป็นของน่ากลัว เห็นโทษของการมีร่างกายเป็นที่เสียดแทงทำให้เราหาความสุขจริงไม่ได้ แล้วก็เสียเวลากับการดิ้นรนไปหาความสุขข้างนอก ซึ่งมันไม่สามารถเอากลับมาเป็นของเธอโดยไม่มีอะไรที่จะไม่เสื่อมสลายสิ้นไป คนที่ขยันคิดขยันเห็นอยู่อย่างนี้จึงเป็นคนที่สามารถที่จะทำใจให้ห่างจากอารมณ์โลภโกรธแล้วก็หลงได้ดีกว่าคนอื่นเขา เมื่ออารมณ์ที่ขวางความสุขของเธอเนี่ยมันจางออกไปจากใจทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็มีความเมตตามีกรุณาเพิ่มขึ้นมีจิตยินดีกับความสุขของคนอื่นดีขึ้นมีใจยอมรับความเป็นจริงที่เธอก็เห็นอยู่กับเธอทุกวันว่าเราไม่สามารถจะฝืนหรือจะบังคับในสิ่งที่ร่างกายกระทำต่อเราอย่างนี้ให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้และจึงยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องสงสัย และถ้าเธอผู้ตั้งใจปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ผลมันไม่ไปเกิดกับใครเขาหรอกนะมันเกิดผลดีกับเธอเท่านั้นแหละ และการลงใจที่จะไปคิดไปนึกไปเห็นมันอย่างเนี้ยมันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนะเธอจะนั่งเดินยืนนอนอยู่ตรงไหนก็ได้เธอจะลืมตาเธอจะหลับตาเธอก็ทำได้ เธอจะมีกิจภาระอะไรมันก็ไม่ฝังความรู้การเห็นของเธอเพราะสิ่งนี้มันไม่ต้องใช้สมาธิ มาก มีแค่อนุสติเขาเรียกว่าตามนึกถึงเฉยๆ เมื่อเธอตามนึกตามถึงตามคิดถึงมันตามรู้สึกในสิ่งที่มันทำให้เราทุกขเวทนาเราก็รู้เท่าทันว่านี่แกทำให้ฉันอีกแล้วแกเป็นโทษกับฉันอีกแล้วแกทำให้ฉันเดือดร้อนอย่างนี้อีกแล้วแกได้เป็นของน่ากลัวที่สุดเลย ฉันจะไม่ต้องการมี ความทุกข์กับแกอีกต่อไปถ้าหากว่าร่างกายชาติหน้ามันไม่เป็นอย่างนี้จะดีมาก ถ้าเราต้องเกิดนะ ก็ขอให้เกิดจากร่างกายที่เราเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นของเราเถิด ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากกลับมาเกิดแม้ร่างกายจะดีอย่างไรเราก็ไม่พ้นความตายอยู่ดี ไม่พ้นความพลัดพรากสูญเสียอยู่ดี เราก็ตัดสินใจว่าก็ขอมีร่างกายเร็วๆเพียงชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ก็พอ เธอลองนึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เธอคิดอย่างนี้เป็นของไร้สาระไหม มันเป็นความจริงที่เธอไม่ต้องไปหาความจริงที่อื่นถูกไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ต้องใช้สมาธิอะไรมาก เพียงอารมณ์เธอว่างจากโลภโกรธหลงเพียงเท่านี้ความรู้ยิ่งเหล่านี้มันก็จะผุดขึ้นมาในใจของเธอเอง เขาเรียกว่าญาณอันเป็นเครื่องรู้มันเป็นตัวปัญญาญาณ และมันก็มีอารมณ์เป็นทิพย์จักขุของมันไปเองโดยธรรมชาติไม่ต้องไปฝึกทิพย์จักขุญาณที่ไหน เธอไม่ต้องดูไกลดูสัตว์เลี้ยงของเธอก็ได้ หมาก็ดีแมวก็ดีที่อยู่ใกล้ตัวเธอ มันยังสามารถรู้ใจเธอเลย แต่ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เราทำได้ดีกว่าเขาเยอะ แต่สิ่งที่เราไม่ได้ทำมันให้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเราไม่ทำให้ใจของเราว่างจากอารมณ์โลภโกรธหลงเสียบ้าง ยอมรับความเป็นจริงได้ละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้เท่าไหร่ เธอย่อมจะได้มีจิตใจของเธอเนี่ย เห็นในสิ่งที่ในโลกนี้ไม่มีให้เธอต้องเห็น เธอจะเห็นเทวดาได้เห็นนางฟ้าได้เห็นพรหมได้เห็นพระอริยะได้เห็นพระพุทธเจ้าได้ เห็นพ่อแม่ของเธอที่ตายไปแล้วได้เห็นนิพพานได้เห็นอะไรก็เห็นได้ทั้งหมด ที่คนเอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่ใจของเธอเนี่ยทำให้เกิดขึ้นได้ทุกคน แล้วไม่มีใครในโลกนี้ทำไม่ได้นะทำได้ทุกคนเหมือนกันหมด แต่ที่ทำได้ยากก็ตรงที่ใจของคนทุกคนมันหลงอยู่ในความคิดของตัวเองว่าร่างกายเป็นของดีแล้วก็ปล่อยให้ใจของเราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับเรื่องอื่นๆจนเกินกาลเวลาที่เธอผ่านไป จนถึงเวลาที่เธอต้องออกจากร่างกายนี้ไปเธอจึงจะรู้ความจริงว่าเอ้านี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ร่างกายของเราเสร็จแล้ว ร่างกายนี้ตายแล้ว ตอนนั้นมันก็สายเกินแก้ที่เธอจะมานั่งแก้ไขสิ่งที่เธอกำลังรู้ได้น้อยเห็นได้น้อยเข้าใจได้น้อยเธอไม่มีอะไรที่จะเป็นทุนเพียงพอที่จะคิดพิจารณาทำใจของเธอให้มีความสุขเกิดขึ้นมาได้ ตอนนั้นจิตใจของเธอก็จะเต็มไปด้วยความเศร้าหมองถูกไหม ถ้ามันเศร้าหมองลงไปในเวลานั้นเวลาใดเธอก็ถูกเขาพาเธอไปในที่ที่มันเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง จิตเตสังกริเถทุกขติปฏิกังขาพระเจ้าตรัสว่าอย่างนั้น แต่จิตก่อนตายของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมองทางไปของเธอก็ทุกขติคือไปหาความทุกข์นั่นเอง นั้นรวมความแล้ว ถ้าเธอคล่องในการพิจารณาเห็นความจริงที่ร่างกายเสียดแทงของเธอ โดยเอาสติไปคอยนึกถึงเป็นอนุสติคือตามนึกตามเห็นตามนึกตามรู้อยู่เพียงเท่านี้แหละไม่ต้องทำอะไรมากหรอกแค่นึกถึงมันพยายามเห็นมันนึกถึงมันพยายามเห็นมันแล้วคิดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวอารมณ์โลภโกรธหลงมันก็ค่อยๆพลันเทาของมันไปเองไม่ต้องไปละอย่างอื่นหรอกนะ ในข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนมันก็ตรงกับที่ท่านตรัสกล่าวไว้ว่า เรากำลังละสักกายทิฏฐิทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อเธอละต้นเหตุอันเป็นที่มาของความโลภความโกรธความหลงทุกวี่ทุกวันโลภโกรธหลงของเธอก็ไม่แสดงอาการออกมา มันค่อยๆหายไปจางไปหายไปความสุขสงบมันก็เกิดขึ้นในใจของเธอขึ้นมาแทนมากขึ้นมากขึ้น ความรู้ยิ่งของเธอก็จะเกิดขึ้นมาเป็นเงาตามตัว ความสุขจากความรู้ยิ่งนั่นแหละจะทำให้เธอหมดความคำว่าลังเลสงสัย หมดอารมณ์ฟุ้ง หมดการคิดว่าน่าจะอย่างนั้นหรือควรจะเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอันนั้นไอ้นี่สิ่งนี้ก็ไม่ต้องมากวนใจเธออีกต่อไป นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่องกายคตาคือการพิจารณาร่างกายนี่อันมีเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เป็นคาถา ขอให้เราพุทธบริษัทผู้มีศรัทธา มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ในสิ่งที่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ลำเอียง คือถ้าเรามองด้วยความจริงมองด้วยความตั้งใจที่จะคิดตามเราก็ไม่สามารถปฏิเสธ ในสิ่งที่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแม้แต่เรื่องเดียว ถ้าเธอเห็นสิ่งนี้และยอมรับสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงแล้วก็ใช้ความจริงเหล่านี้เพื่อประโยชน์ในการละความทุกข์ของเธอในเบื้องนี้และก็เบื้องหน้า เธอก็จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดก็เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกุศลจิต แต่ถ้ากรรมความชั่วที่เธอได้กระทำมาแต่ในอดีตมาขัดขวางทำให้ความเป็นกุศลจิตของเธอไม่เกิด เธอก็จะกลายเป็นคนเขลา คนโง่ เขาเรียกเป็นอกุศลกรรม กรรมที่ทำให้เธอเป็นคนโง่จะทำให้เธอไม่สามารถที่จะ ใจที่จะมานั่งนึกนั่งเห็นร่างกายนี้เป็นของไม่ดีได้ตลอดเวลา ก็ขอให้บุญกุศลที่เธอสะสมมาตั้งแต่อดีตจงเป็นกำลังใจให้เธอ อย่างให้สติสัมปชัญญะของเธอไม่พร่อง ไม่ขาดสายเป็นผู้พยายามเห็นรู้สิ่งที่เป็นความจริงตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ง่ายเสมอ และก็สืบเนื่องต่อเนื่องเป็นสันสติไม่ขาดสาย จนสามารถทำใจของเธอหลุดพ้นจากความทุกข์อันมีอารมณ์โลภโกรธหลงได้ง่าย และก็มีความรู้ยิ่งกระจ่างแจ่มแจ้งแทงตลอดเยี่ยงพระอริยสาวกของพระองค์ทั้งหลาย ตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลได้ง่ายทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง